กรณีของนายอำพลตั้งนพกุลหรืออากงวัย 61 ปีที่ถูกจำคุก 20 ปีนะคะในคดีที่ส่งข้อความในลักษณะดูหมิ่นสถาบันเรื่องนี้ก็ได้มีการอยู่ในระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายนะคะเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษแต่วันนี้มีรายงานนะคะว่าอากงเสียชีวิตหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานว่าปวดท้องและได้เข้ารับการรักษาตัวที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ว่าวันนี้เสียชีวิตค่ะ
จริง แต่ที่สุดแล้ว
กลุ่มปฏิญญาหน้าศาลเพื่อเพื่อนนักโทษทางการเมืองและแนวร่วมกลุ่มนปช.แสดงจุดยืนเชิงสัญลักษณ์ไว้อาลัยการเสียชีวิตของนายอำพลตั้งนพกุลหรืออากง การเสียชีวิตของอากงถูกนำมาเป็นข้อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีทางการเมืองที่เหลืออีก 41 คนหลังจากอากงเสียชีวิตในเรือนจำวันนี้ นายอำพลเสียชีวิตเมื่อช่วงสายวันนี้ด้วยอาการปวดท้องหลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ร่างของนายอำพลจะถูกส่งให้เจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง นายอำพลถูกจับเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมและถูกคุมขังอยู่ 2 เดือนก่อนศาลอนุญาตให้ประกันตัวแต่เมื่อนายอำพลไปรายงานตัวเพื่อรับทราบคำสั่งฟ้องของอัยการในวันที่ 18 มกราคม 2554 ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวและให้ควบคุมตัวที่เรือนจำ แม้ทนายความและญาติยื่นประกันตัวหลายครั้งและแสดงเหตุผลจากการป่วย แต่ในที่สุดคดีของนายอำพลศาลพิพากษาจำคุก 20 ปีจากการส่งข้อความสั้น SMS ผิดกฎหมายมาตรา 112 กลางปี 2553 ที่ผ่านมานายอำพลยืนยันความบริสุทธิ์ปฏิเสธข้อกล่าวหาจนกระทั่งเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาครอบครัวและทนายความของนายอำพลได้ยื่นอุทธรณ์จำนวน 8 ครั้ง และต่อมาญาติได้ขอถอนอุทธรณ์ยอมรับความผิดและอยู่ระหว่างการดำเนินขั้นตอนขอพระราชทานอภัยโทษจนกระทั่งนายอำพลเสียชีวิตลงในวันนี้